ข้าวเจ้าสะออนอยู่ดอก ของหน้าอันยายน่ะเพิ่นใส่ข้าวเหนียวจ้าข้าวเจ้าขึ้นไลฟ์สดเนาะอีแม่เนาะ มื้อหนึ่งสองเทื่อพุ่นเนาะจ้าที่มันเพิ่นดูเพิ่นมันโอ้เอามันสิแดดมันยายอยู่ทงภูเนาะมันก็ ต้องเจาะน้ำลงลึกๆค่ะเนาะ เอ้ยมีแต่แนวอยู่แนวกินมาอ้างเนาะค่ะเนาะเด้อ สาธุวันพระด้วยเนาะ เฮ็ดจังไดซะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปมีความสุขกับวันหยุดเนาะมื้อนี้ ยายก็บ่ขอขึ้นห้านโดนดอกมาขอเวลาเวลานิดๆหน่อยๆเนาะกัน วัดบ้านบ่อเดือนหาของเฮานี่ล่ะค่ะติดกันกับบ้านยายหมายนี่ล่ะค่ะตะกี้กะ หมู่เดียวกันล่ะค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นแยกหมู่บ้านอย่างยายก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าเด้ค่ะนั่นกินแต่ขนมปังกับกาแฟ จักหน่อยเพราะว่าเมื่อยอย่างเด้แดดๆออกไปนี่ค่ะสั่นดอดๆๆๆออกไปก็ได้กิน นกกระซื้อกินโลละสี่สิบบาทพุ่นเด้ออีแม่ข้าวเจ้าก็ได้เนาะ โอ้ยหุงข้าวเจ้าไว้อยู่ตัวนี้จักสิกินกับยายเนาะเมื่อวานนี่ยายก็บ่ได้ไล่ดอกค่ะลางเทื่อก็เนาะ แล้วก็บ่ได้กำหนดเวลานำจ้ายายก็ได้สะดวกยามใดยายก็ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นหยังก็คุณยายรับ ผู้สายกลาง นะคะ บ่ได้ได้เวียกหลายอันหลายอย่างยายก็ขอลงไลฟ์เด้อจ้ะเด้อยายมนเอ้ยสู้ๆเจ้าก็ได้เนาะเฮ็ดเวียกทำหน้าที่ครับสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องเพิ่นว่าจ้ะเนาะมีแต่ผู้เก่งๆกันทั้งนั้นล่ะค่ะเนาะ โอ้สวัสดีอันนี้ก็ได้ตากแดดอยู่ทงไฮ่ทงนาดอกจ้านี่ก็เข้าสวนใกล้ๆอยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้า สวนอยู่นอกทงก็บ่กล้าไปคือกันยายก็ได้แต่ว่ามันก็อยู่ในบ้านนี่ค่ะเด้อ สาธุวันพระด้วยเนาะ เฮ็ดจังไดซะ เฮ็ดไปเฮ็ดไปเพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นหยังกะคุณยายรับ ผู้สายกลาง นะคะ วัดบ้านบ่อเดือนหาของเฮานี่ล่ะค่ะติดกันกับบ้านยายหมายนี่ล่ะค่ะตะกี้กะ หมู่เดียวกันล่ะค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นแยกหมู่บ้านบ่ได้ได้เวียกหลายอันหลายอย่างยายก็ขอลงไลฟ์เด้อจ้ะเด้อยายมนเอ้ยสู้ๆเจ้าก็ได้เนาะเฮ็ดเวียกทำหน้าที่ทุกคนเนาะสาธุในธรรมเลยค่ะเนาะมื้อนี้เนาะวันศีลวันพระเด้ ค่ะมีสติมีสมาธิมีปัญญาเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ที่วัดบ้านบ่อเดือนห้านะคะเพิ่นก็ได้นี่ล่ะค่ะเฮ็ดโรงทานขนมนางเล็ดอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทีมงานสาธุบุญน้ำเพิ่นเด้อค่ะที่เพิ่นให้มาทุกคนเนาะสาธุในธรรมเลยค่ะเนาะมื้อนี้เนาะวันศีลวันพระเด้ ค่ะมีสติมีสมาธิมีปัญญาเนาะค่ะเนาะ จ้ะก็ฝนตกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่อยากให้ตกมาดอกผู้เพิ่นตากข้าวเนาะอีแม่เนาะเนาะจ้ะทุกคน เจาะน้ำลงไปก็บ่ได้ดอกหาตาน้ำก็บ่มีค่ะเจาะยากอยู่เทิงภูนี่ค่ะ ภูบ้านภูพานนี่แหละติดกับเขื่อนน้ำพุงนี่แหละแต่ก็ก็ถือว่าบ้านเดียวกันคือเก่าล่ะค่ะก็อยู่ติดๆกันนี่จ้ะเนาะ แล้วก็เลยเอาขนมแซ่บๆมาอ้างซะเด้ค่ะเนาะเงินสมทบกันเนาะซอยกันค่ะ ไปวัดนั่นวัดนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดขนมนางเล็ดแดดๆจังสิตากข้าวเดียวค่ะแล้วก็ทอดๆกรอบเสียงเจ้าของบ่ได้ยินเด้จ้าบาดนี้ โอ้อีแม่เบ้มเม่มมาให้ยายหมายฟังแหน่ว่ายายหมายเสียงยายหมายดังอยู่บ่จ้าเนี่ย คุณวีนัทคุณวีนัทประกายวันนะคะสวัสดีค่ะ จ้าขอบคุณหลายๆกำลังใจเนาะยายเนาะ มาขอขึ้นกะบ่โดนดอกเนาะยายมนว่าสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดีทุกคนเนาะค่ะมีแต่ผู้เก่งๆหมดแล้วค่ะนี่เนาะ เฮ็ดจังไดค่ะ เนาะเราต้นกันค่อยยามมื้อแลงเพิ่นอยากไปทางอื่นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะยายมนปังๆสุคนเด้อค่ะเด้อเนาะ งานของไผของมันนั่นล่ะเนาะ ทุกคนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเข้ามาซ้ำนี่ก็ได้ สุขภาพแข็งแรงรวยปังรวยปังสุขคนเด้อ เคี่ยวน้ำตาลหยอดโอ้ยแซ่บหลายกินหลายบ่ได้ค่ะจากความดันจากเบาหวานขึ้น เนาะค่ะเนาะ ยายก็บ่อยากไล่โดนดอกค่ะ มื้อเช้าไปลงทานสักก่อนบ่จึงสิไปหับเอาคุณแม่เนาะ แต่มื้อนั้นวัดถ้ำช้างยายก็มี งานด่วน ที่วัดบ้านบ่อเดือนห้านะคะเพิ่นก็ได้นี่แหละค่ะเฮ็ดโรงทานขนมนางเล็ดอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณทีมงานสาธุบุญน้ำเพิ่นเด้อค่ะที่เพิ่นให้มาไปทางคำม่วงกาฬสินธุ์พุ่นเด้อค่ะยายก็ได้ ไปรับคุณแม่มื้ออื่นผัดเป็นบุญ บุญกฐินยายมนว่าสวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดีทุกคนเนาะค่ะมีแต่ผู้เก่งๆหมดแล้วค่ะนี่เนาะ เฮ็ดจังไดค่ะ เนาะเราตัวจ้าจ้าหลายบ้านเนาะโอ้ยเบิ่งให้ยายซ้ำนี่ยายก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ อ่าขอบคุณหลายๆผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ได้จ้าคุณยาย ขอให้รวยปังรวยปังทุกคนเด้อ ยายหมาจะมีแนวมาอ้างนะคะทุกคน นำเสนอโดย พ่อหยังก็ปลูกลงไปนะแม่ได้กินน้ำแน่บ่ได้กินน้ำแน่ก็สร้าง เอาน้ำประปาโหดเฮ็ดจั่งใด จ้าจ้าหลายบ้านเนาะโอ้ยเบิ่งให้ยายซ้ำนี่ยายก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ อ่าขอบคุณหลายๆผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ได้จ้าคุณยาย ขอให้รวยปังรวยปังทุกคนเด้อ ยายหมาจะมีแนวมาอ้างนะคะทุกคน นำเสนอโดย แล้วสู้ๆแท้ยายทูนน้ำวงโบราณเนาะค่ะทีมงานเพิ่นหลายดอกค่ะผู้ซอยต่างๆชาวบ้านทีมงานอสมเฮานะคะ บ่ขอเวลาหลายดอกค่ะจักหน่อยยายยายหมายก็สิขอลงไลฟ์คือกันละจ้าผู้ใดเพิ่งมาเพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ทุ่งนาเนาะโดนๆจังได้ไปเนาะค่ะให้มันแล้วนะคะให้ไปเบิ่ง แล้วก็เกี่ยวให้แล้วจ้าขอบคุณหลายๆค่ะคุณวินัทแล้วสู้ๆแท้ยายทูนน้ำวงโบราณเนาะค่ะทีมงานเพิ่นหลายดอกค่ะผู้ซอยต่างๆชาวบ้านทีมงานอสมเฮาจ้าจ้าหลายบ้านเนาะโอ้ยเบิ่งให้ยายซ้ำนี่ยายก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ อ่าขอบคุณหลายๆผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ก็ได้จ้าคุณยาย ขอให้รวยปังรวยปังทุกคนนี่แหละค่ะผู้ใดว่างก็ไปซอยกันเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นเนาะค่ะเพิ่นสิแจกทานเนาะค่ะเนาะโรงทานหลายอยู่เด้ค่ะ ยายได้ข้อมูลมาก็ได้ยายโอ้ค่ะเข้มแข็งเข้มแข็งเนาะ ไปคูวัดคูหม่องคูบ่อนล่ะค่ะ จ้ะชาวบ้านชาวหยังเฮานี่ล่ะเพิ่นก็ร่วมกันบริจาคเนาะนี่ก็ต้องไปพุ่นแล้วไปสวนพุ่นละเฮือนคุณแม่พุ่นละดีบ่ดีสิไปกวาดเฮือนกวาดซานทำความสะอาดไว้ท่าลาวได้บ่เลย หมู่บ้านใจยายเนาะ เมื่อวานนี่ยายก็บ่ได้ไล่ดอกค่ะลางเทื่อก็เนาะ แล้วก็บ่ได้กำหนดเวลานำจ้ายายก็ได้สะดวกยามใดยายก็สวัสดีทุกคนนะคะ มื้ออื่นก็จักสิว่างบ่ว่างเด้บัดนี้มีธุระไปอีกคือกันเด้ค่ะมื้ออื่นก็ได้ยายก็ดีก็เลยเอาขนมมาอ้างมาแดด ดังอยู่ในเฮือนก็เปิดพัดลมใส่วีวีอยู่นี่แล้วโอ้ บุญกฐินบ้านนั่นบ้านกับข้าวหมดสวนผักแป้นไว้โอ้ยเอาฝุ่นใส่ก็แห้งๆจ้าจะเป็นตะลุโตนแดดเผา ไม่มีฝนจ้าบ้านยายนะคะปักใต้เพื่อนนี่ก็ต้องไปพุ่นแล้วไปสวนพุ่นละเฮือนคุณแม่พุ่นละดีบ่ดีสิไปกวาดเฮือนกวาดซานทำความสะอาดไว้ท่าลาวได้บ่เลย หมู่บ้านเนี่ยก็ไปอยู่วัดพุ่นละเราก็ไปพุ่นละโอ้ยมื้ออื่นจักสิไปเข็นเอาหยังมาแน่บูคุณแม่เพิ่นก็ได้เพิ่นก็คือฮอดเฮือนอยู่ค่ะยายมาก็อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะแม่ก็ไปอยู่วัดพุ่นละเราก็ไปพุ่นละโอ้ยมื้ออื่นจักสิไปเข็นเอาหยังมาแน่บูคุณแม่เพิ่นก็ได้เพิ่นก็คือฮอดเฮือนอยู่ค่ะยายมาก็อยู่ผู้เดียวนี่ล่ะครับสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องเพิ่นว่าจ้ะเนาะมีแต่ผู้เก่งๆกันทั้งนั้นล่ะค่ะเนาะ โอ้สวัสดีอันนี้ก็ได้ครับสวัสดีเพื่อนๆรอบห้องเพิ่นว่าจ้ะเนาะมีแต่ผู้เก่งๆกันทั้งนั้นล่ะค่ะเนาะ โอ้สวัสดีอันนี้ก็ได้ขอบบุญขอบคุณเนาะ รวยปังรวยปังทุกคนล่ะค่ะ สะสมไปมือละนิดมือละหน่อยโอ้ยสวรรค์ผู้กระเจ้าลงทานกันเนาะค่ะเนาะ นำทีมงานโดยผู้ใหญ่บ้าน ปริชาตินามจันโทน้ำน้ำ โอ้ยหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะ เนาะโตนเพิ่นเนาะค่ะเนาะน้ำก็คือสิไหลแห้งอยู่ดอกค่ะน้ำประปาเด้อค่ะยายมายายก็เลย เอามาอ้างแล้วแซ่บเถอะเด้อค่ะกรอบดีขึ้นอย่างเพิ่นให้มาขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นหลายๆจ้าใจยายเนาะ เมื่อวานนี่ยายก็บ่ได้ไล่ดอกค่ะลางเทื่อก็เนาะ แล้วก็บ่ได้กำหนดเวลานำจ้ายายก็ได้สะดวกยามใดยายก็มาค่ะยายเพิ่นเฮ็ดให้ ทำให้กินจ้าได้กินปีละสิบถุงเช้าถุงก็กินไปเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ยายลงไหลแล้วยายก็สิเข้าสวนแล้วค่ะพวกน้องแดดแดดแดดอีแม่แดดแดดจ้า สวัสดีค่ะ คุณน้องจอยมารีวิวเนาะค่ะแท้โมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นปั่นนี่ก็ได้ ยายหลับผู้สายกลางผู้แลมารีวิวเนาะค่ะแท้โมทนาบุญน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นปั่นนี่ก็ได้ ยายหลับผู้สายกลางผู้แลวัดบ้านบ่อเดือนห้านะจ๊ะ บ้านภูพานนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ เป็นพร้อม จ้ะสาธุสาธุนะคะโอ้ภาคใต้ฝนตกบ่ค่ะแม่นอยู่เนาะสวัสดีนะคะทุกคนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจยายนี่แหละค่ะคุณวีนัทด้วยนะคะ ขอให้ปังๆเนาะคุณยายนำคุณน้องจอย เรียนเขาสวนนั่นเฮือนนั่นเฮือนนี่แน่เนาะค่ะเนาะเมื่อยอยู่คือกันแล้วก็สู้ๆเนาะค่ะเนาะ จ้ะตากแดดก็บ่ได้ไปแดดแต่ก็ฝนตกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่อยากให้ตกมาดอกผู้เพิ่นตากข้าวเนาะอีแม่